สำหรับชาวกรกฎนะคะเป็นความเปลี่ยนแปลงของดาวรายเดือนก็คือดาวอังคารนะคะที่จะโคจรย้ายวันที่หกนะโดยชาวกรกฎจะได้ความคืบหน้าอย่างไรบ้างเมื่อดาวการงานเดินหน้าเข้าสู่เรื่องเงินนะคะผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้นะคะก็คือผู้ที่ลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหาคมหรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นราศีกรกฎก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องดวงชะตาดวงแบบไทยๆฝากกดติดตามนะคะ ดาวอังคารนะคะสัญลักษณ์คือเลขสามไทยนะเป็นดาวตัวแทนเรื่องการงานภารกิจหน้าที่ของชาวกรกฎนะคะโคจรย้ายในวันที่หกนะคะอยู่ในภพเรือนกระดุมพระก็คือเข้าสู่เรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะโดยการย้ายรอบนี้ก็จะไปอยู่ตรงข้ามกับราหูโดยตลอดนะเนื่องจากราหูของชาวกรกฎก็เพิ่งย้ายไปเป็นเกษตรนะคะในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ก่อเกิดการเล็งสัมพันธ์กันขึ้นนะคะเรียกว่าเป็นคู่ธาตุลมนะคะส่งผลในข้อแรกของชาวกรกฎนะคะเมื่อดาวการงานย้ายนะสิ่งที่กระทบเลยก็คือเรื่องงานนะคะเนื่องจากเข้าสู่เรือนการเงินเป็นช่วงเวลาที่ความเปลี่ยนแปลงก็มาเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎนะเนื่องจากดาวอังคารก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่อง การริเริ่มสิ่งใหม่นะคะเป็นเรื่องโปรเจกต์การงานเป็นเรื่องของการมีความหวังนะรวมไปถึงการงานบางอย่างของชาวกรกฎที่ ไม่ชัดเจนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจเชิงการงานต่างๆมันจะมีเหตุให้ชาวกรกฎก็เกิดความเปลี่ยนแปลงความคืบหน้าในช่วงนี้ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวการงานนะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับราหูนะคะในภพเรือนมรณะมันก็คือความเปลี่ยนแปลงอีกด้วยเช่นกันดังนั้นชาวกรกฎถือว่าช่วงนี้เป็นลักษณะการเปลี่ยนงานก็ได้นะคะการงานเกิดการปรับต่างๆรอบตัวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบข้อบังคับนะคะหรือมีเหตุรอบตัวที่ทำให้ชาวกรกฎปรับตัวค่อนข้างบ่อยนะคะ ส่งผลดีกับงานการประเภทที่กำลังจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงได้นะเช่นกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจจะลองสิ่งใหม่ๆช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีเหตุปุบปับฉับพลันให้ชาวกรกฎเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเชิงการงานบางอย่างได้เช่นกันนะเรียกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเชิงการงานการค้าของชาวกรกฎในช่วงนี้ได้นะคะเป็นความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องบุตรหลานบริวารภาระส่งเสียนะคะดังนั้นความเปลี่ยนแปลงของชาวกรกฎก็อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องคนที่เราดูแลนะเช่นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบุตรหลานบริวารที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนกิจวัตรเพื่อไปดูแลนะทำให้ชาวกรกฎก็อาจจะหยุดทำสิ่งบางอย่างไปเพื่อที่จะไปทำภารกิจใหม่ๆนะคะหรือบางท่านก็หมายถึงงานการบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้หรือมันดูท่าไม่ค่อยดีก็มีเหตุให้ตัดสินใจรวดเร็วในเชิงการจบลงหยุดลงนะคะแล้วก็ไปทำสิ่งใหม่ๆได้เช่นกันสำหรับชาวกรกฎนะคะเมื่อดาวอังคารย้ายก็ส่งผลค่อนข้างชัดเจนกับเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานเพราะมันเป็นตัวแทนความหมายเรื่องนี้นะคะเป็นจังหวะการเปลี่ยนแปลงนะในเชิงลบก็คือปรับตัวเยอะนะคะในเชิงบวกก็คือการมีความก้าวหน้าบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะกับเรื่องที่เรากำลัง จะทำนะคะ สิ่งใหม่ๆที่ทดลองทำหรือก่อเกิดโอกาสบางอย่างที่เป็นการพัฒนาก้าวกระโดดในชีวิตปะปนอยู่นะคะสำหรับในข้อที่สองนะคะไปอยู่ในเรือนการเงินนะดังนั้นก็จะสัมพันธ์กับเรื่องเงินด้วยนะคะชาวกรกฎจะมีเหตุเกี่ยวข้องกับการลงทุนแบบมาไวไปไวได้เนื่องจากดาวคู่นี้ก็เป็นคู่หมุนเวียนต่างๆทำให้ชาวกรกฎช่วงนี้จะมีลักษณะการลงทุนระยะสั้นบ่อยขึ้นนะคะเป็นช่วงที่เงินทองทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างจังหวัดนะเรียกว่ามันเป็นเงินที่มีระยะทางบางช่วงก็ถือว่าจะมีมาแบบไม่คาดคิดเนื่องจากชาวกรกฎก็จะมีดาวอาทิตย์ที่โคจรสัมพันธ์ดีกับเรื่องเงินทองโชคลาภนะก็จะมีจังหวะได้รับเงินปุบปับฉับพลันไม่คาดคิดด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะคะชาวกรกฎก็จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะเนื่องจากดาวราหูอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะช่วงนี้ลงทุนใดๆก็มักจะบานปลายง่ายนะเช่นตั้งงบอะไรไว้เนี่ยมักจะเลยเถิดไปนะคะเป็นช่วงที่การจับจ่ายใช้สอยมีเหตุแก้ไขปัญหาเรื่องราวสุขภาพข้าวของเสียหายนะคะหรือเป็นช่วงที่ชาวกรกฎใช้จ่ายเงินเพื่อลงทุนนะคะหรือเลี้ยงดูบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะทำให้ชาวกรกฎก็จะควักจ่ายอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันและในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนชาวกรกฎจะมีดาวการเงินเป็นราชาโชคนะคะก็ถือว่าจะมีจังหวะได้รับเงินรวดเร็วแต่ก็มักเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะเนื่องด้วยดาวราหูกับดาวอังคารที่โคจรมาเล็งกันนะคะทำให้รายจ่ายเยอะนะจังหวะได้เงินก็ถือไว้ไม่ค่อยได้นานก็มีเหตุให้จับจ่ายออกไปนะคะอย่างไรก็ตามความดีก็คือมันจะมีเงินเข้ามาให้ใช้ให้จ่ายอยู่นะแต่ก็จะไม่ค่อยนิ่งนะคะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎนะคะระวังเรื่องการตัดสินใจเชิงลงทุนได้บางท่านก็จะมีลักษณะเก็บเกี่ยวผลกำไรรวดเร็วนะโดยเฉพาะการเก็งกำไรการเทรดต่างๆแต่ก็จะมีจังหวะที่ติดดอยได้ง่ายนะคะแล้วก็เรื่องราวการเงินที่เป็นจังหวะพลิกล็อกเนื่องจากสถานการณ์โลกสถานการณ์ประเทศมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับดาวคู่นี้ด้วยนะทำให้ความผันผวนแปรเปลี่ยนก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นใครที่อยู่ในแวดวงการลงทุนระยะสั้นต่างๆอยู่ในช่วงที่มีความผันผวนสูงพลิกล็อกง่ายนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะโชคลาภมักมีมาเองนะเนื่องจากในช่วงวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะคะดาวการเงินเป็นราชาโชคและอยู่ในภพวินาศนะคะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอะไรที่เป็นโชคลาภมักไม่ต้องพยายามมากมันก็มีมานะคะในขณะที่บางสิ่งดิ้นรนเยอะหรือหวังไว้มากมันก็จะพลิกล็อกได้นะเป็นความผันผวนของดวงดาวรับผลของชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะชาวกรกฎมีดาวอังคารนะเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องงานเรื่องเรี่ยวแรงกำลังกายกำลังใจนะคะการโคจรย้ายรอบนี้ก็ถือว่ามีกำลังทางดวงดาวกลับมาเป็นปกติชาวกรกฎก็จะมีเรี่ยวแรงกำลังมีความขยันขันแข็งอะไรที่รู้สึกเบื่อหน่ายท้อเซ็งก็จะสามารถจัดการเชิงจิตใจได้ดีขึ้นนะคะเป็นจังหวะที่ระมัดระวังสุขภาพโรคภัยนะประเภทมาไวไปไวบางทีหมายถึงอุบัติเหตุก็ได้นะคะเรียกว่าเดินเหินสิ่งใดๆก็อย่าเร็วมากบางทีมันก็จะรีบทำหลายสิ่งเนื่องจากดาวพระเกตุก็ทับลัคนานะทำให้บางทีก็มีอุบัติเหตุจากความรีบร้อนนะคะ คิดอ่านต่างๆไม่ค่อยรอบคอบนะบางทีไปหลงลืมเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบในแพลตฟอร์มที่เราค้าขายอยู่นะหรือเป็นช่วงที่บางทีเราถูกตรวจสอบละเมิดกฎเกณฑ์ต่างๆโดยที่เราเองก็ไม่คาดคิดช่วงนี้ก็ต้องระวังรอบคอบนะคะชาวกรกฎนะคะเป็นราศีที่อ่อนไหวค่อนข้างง่ายนะโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ดาวพระเกตุโคจรทับลัคนานะคะจะเสียเงินได้ง่ายจากเรื่องอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะบางทีมันเป็นอารมณ์สงสารนะคะมีภารกิจดูแลก็เยอะแล้วบางทีไปฟังเรื่องราวคนอื่นก็ทำให้เราไปหลงช่วยคนอื่นนะคะหรือว่าใส่อารมณ์กับเรื่องราวรอบตัวมากเกินไปเอาเก็บมาคิดเกิดความเครียดในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะมีสัตว์เลี้ยงหลงมาให้เราต้องดูแลรับผิดชอบช่วงนี้ได้นะเนื่องจากดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะก็หมายถึงสัตว์เลี้ยงนะคะสัตว์ที่ชาวกรกฎดูแลอยู่เกิดสภาวะเจ็บป่วยต้องดูแลประคบประหงมได้นะหรือชาวกรกฎช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับการอุปการะได้นะจากเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนื่องจากช่วงนี้ก็จะจับจ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะดาวคู่นี้ก็จะครอบคลุมชีวิตของชาวกรกฎในช่วงหกมิถุนายนถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะด้วยเรื่องของความแปรปรวนผันผวนการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะอย่างไรก็ตามในบางช่วงที่ดาวการเงินโคจรเป็นโชคลาภนะก็คือเป็นช่วงราชาโชคก็จะมีจังหวะหยิบจับรับเงินก้อนได้เงินมานะคะเมื่อดาวอื่นๆแวดล้อมโคจรย้ายนะแต่ดาวคู่นี้ยังคงส่งผลอยู่หากเป็นเรื่องราวเชิงรวมเป็นเชิงใช้จ่ายรายจ่ายต่างๆมันก็จะทำให้เราจ่ายเงินอย่างรวดเร็วถือว่าเป็นลักษณะดวงชะตาของชาวกรกฎที่มีทั้งส่วนดีและส่วนที่ต้องระวังนะคะก็ขออวยพรนะคะให้ได้ประโยชน์จากดาวคู่ธาตุลมนี้นะคะอะไรที่เป็นความสำเร็จปุบปับฉับพลันก้าวกระโดดหยิบจับรับเงินก้อนเปลี่ยนแปลงฐานะก็ขอให้เกิดขึ้นกับชาวกรกฎในแง่มุมเชิงบวกนะคะพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ